มีข่าวบอกว่าจีนเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะเป็น custodian หรือว่าเป็นแหล่งเก็บทองคำแห่งใหม่ในเอเชียนะ
ใช่ เพราะตอนนี้บางคนอาจจะเริ่มกลัวว่ามันจะมีสงครามโลกครั้งที่3ฉะนั้นถ้าคุณมีสงครามโลกแล้วคุณเก็บทองไว้ที่คลังของตัวคุณเองเนี่ยคุณอาจจะถูกยึดนะถ้าคุณแพ้สงครามฉะนั้นถ้าคุณไปฝากจีนเอาไว้เนี่ยมันก็อาจจะเซฟกว่า ซึ่งอเมริกาตอนนี้ทุกคนก็พอทราบข่าวบ้างว่าน่าจะมี reserve เยอะที่สุดในโลกแต่ไม่สามารถตรวจสอบได้ การเปิด Reserve Fund ตรงนี้แล้วก็เป็น Custodian ในการเก็บทองระดับโลกแล้วนะอันนี้ไม่ใช่ระดับเล็กๆแล้วก็หมายความว่าเปิดหน้าชกเต็มนะครับว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการเก็บทองคำ
ค่ะ
ทองคำตอนนี้มันไม่ใช่สินทรัพย์ commodity ทั่วไปมันกลายเป็นสินทรัพย์เป็น reserve asset สำหรับระยะยาวๆภาวะอะไรต่างๆซึ่งมันเปลี่ยนตัว totally change เลย
Follow the money.
แต่ว่าขออนุญาตชวนคุณหมอคุยอีกหนึ่งประเด็นนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของชัตดาวน์ที่เราจับตากันในช่วงของ 24 ชั่วโมงนี้แล้วนะคะ ถอยไปก่อนหน้านี้นะคะ มีบทความของ Bloomberg ที่เขาวิเคราะห์บทบาทของจีน ที่เราก็จับตาว่าเขาเป็น ชาติที่ต้องการทองคำเยอะ บริโภคทองคำเยอะ แล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อทองคำเข้าไปเยอะด้วยนะคะ มีข่าวบอกว่าจีนเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะเป็น custodian หรือว่าเป็นแหล่งเก็บทองคำแห่งใหม่ในเอเชียนะคะ
ใช่
นั่นหมายถึงว่าเขาจะมีบทบาทมากๆในตลาดทองคำหลังจากนี้นะคะ คุณหมอมองเป้าหมายนี้ของจีนยังไง และมันจะมีผลอะไรกับตลาดทองคำคะ
อันนี้เป็นเป้าหมายที่จีนเนี่ยได้เริ่มทำมา รู้สึกประมาณต้นปีหรือไงเนี่ยจีนก็เริ่มเปิด ฮับในที่ฮ่องกง นะฮะเปิดเป็นลักษณะของการซื้อขาย ธรรมดาจีนก็จะซื้อขายผ่านเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange แล้วก็ตอนหลังก็พยายามเปิดให้สามารถซื้อผ่านฮ่องกงได้บ้างนะครับ อันที่สองก็คือไอ้ทองที่จะเข้าจีนเนี่ยมันยังมีอุปสรรคพอสมควร ดังนั้นจีนก็ใช้ channel ฮ่องกงอีกในการที่จะเป็น ฮับของ Reserve ทอง เพราะตอนนี้ บางคนอาจจะเริ่มกลัวว่ามันจะมีสงครามโลกครั้งที่3ใช่ไหม ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าคุณมีสงครามโลกแล้วคุณเก็บทองไว้ที่คลังของตัวคุณเองเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าคือยูเครนอย่างเงี้ยคุณอาจจะถูกยึดเนาะ ถ้าคุณแพ้สงคราม ถูกไหม ฉะนั้นถ้าคุณไปฝากจีนเอาไว้เนี่ยมันก็อาจจะเซฟกว่า ตอนนี้ก็เป็นหลักคิดเป็นแค่นั้น แล้วเป็นลักษณะทองใหม่ที่ซื้อเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะไปตีกับอเมริกาใช่ไหม ซึ่งอเมริกาตอนนี้ทุกคนก็พอทราบข่าวบ้างว่า น่าจะมี reserve เยอะที่สุดในโลกแต่ไม่สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็ไม่สามารถถอนได้ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่หลายคนก็ กังวล ดังนั้นการเปิด Reserve Fund ตรงนี้แล้วก็เป็น Custodian ในการเก็บทองระดับโลกแล้วนะอันนี้ไม่ใช่ระดับ เล็กๆแล้ว
ค่ะ
ก็หมายความว่า เปิดหน้าชกเต็มนะครับว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการเก็บ ทองคำ ในระยะยาวๆเพราะอันนี้ต้องมองกันแบบยาวแบบยาวมากเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ดีต่อทองเพราะว่าแน่นอนมันก็จะเพิ่ม demand การซื้อและ store เพราะทองเนี่ยมันเป็นได้ทั้งสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับคือรีไซเคิลกลับมาได้หรือทองที่มาใหม่จากเหมืองกลับเข้ามาได้แต่ในทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าทองจากเหมืองที่ผลิตได้ต่อปีเนี่ยมันไม่พอกับ demand ซื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง demand ที่เริ่ม เข้ามาในรูปแบบของ Reserve Asset นะครับเป็น Reserve Asset เข้ามาแทนที่ดอลลาร์หรือมาทดแทนบางส่วนก็แล้วแต่ นะครับดังนั้นตรงนี้ มันจะมีผลอย่างมากต่อตลาดทองคำแล้วก็เป็นตอบโจทย์อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ทองคำตอนนี้มันไม่ใช่สินทรัพย์ commodity ทั่วไป มันกลายเป็นสินทรัพย์เป็น Reserve Asset สำหรับ ระยะยาวๆแล้วก็ป้องกันภาวะทั้งเงินเฟ้อภาวะอะไรต่างๆซึ่ง มันเปลี่ยนตัว totally change เลยนะครับ ดังนั้นทองคำถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่รู้จะขึ้นไปถึงตรงไหนบางคนบอกว่ามันเพิ่งเริ่มขึ้นด้วยซ้ำไป นะฮะเพราะว่ามันเป็น story ที่น่าสนใจนะครับว่าในอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะ เป็นอย่างไรแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะที่จีนทำเนี่ยผมเชื่อว่าเอาจริง นะแล้วตรงนี้มันเป็นข่าวซ้อนกลับมาหลังจากที่พยายามเปิดเรื่องของ trading ก่อน นะครับพอ trading เปิดปุ๊บก็หา เขาเรียกว่าว้าวในการจัดเก็บ นะครับซึ่งอันนี้ดีมากแล้วก็ดีในแง่ของทองคำ ที่จะเป็น Reserve Asset อย่างถาวรตลอดไปครับ
แล้วคือในบทบาทที่จะเป็นฮับในการเก็บทองคำหรือจะเป็น custodian เนี่ยนะคะจีนจะต้องซื้อทองคำเพิ่มเติมเข้าไปในคลังหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
เขาก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ข่าวเนี่ยเขาไม่ได้สัญญาว่าเขาจะต้องซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วทุกวันนี้เขาก็ซื้อขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งหลายๆคนก็ยังกังวลว่าตัวเลขที่เขา report เป็นทางการเนี่ย มันอาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่า หลายๆคนเช็คว่าของที่มันเข้าในจีนเนี่ยมันเยอะกว่า ทองที่เก็บ โดยแบงก์ชาติแต่ว่าเขาก็บอกว่ามาจากประชาชนเขาซื้อ นั่นหมายความว่าคนจีนเนี่ยซึ่งจริงๆจีนบริโภคทองเป็นอันดับหนึ่งของโลกชนะอินเดียแล้ว ก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ยืนยันคำพูดของเขานะครับเพราะจีนเป็นประเทศที่พูดอะไรแล้วก็ทำจริงจัง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเหมือนกับ Belt and Road Initiative เนี่ยเราเองตอนเห็นโครงการแรกๆเมื่อ10ปีก่อนเราไม่น่าเชื่อแล้วมันจะทำได้ นะครับมันไม่น่าเชื่อเลยว่านั้นยังทำได้อันนี้ง่ายกว่ากันเยอะ ฉะนั้นถ้าจีนเขาพูดแล้วผมเชื่อว่าเขาทำแล้ว มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็จะเป็นผลประโยชน์ดี ต่อสองเรื่องคือเงินสกุลใหม่ ที่จะเข้ามาไม่ว่าจะสกุลหยวนหรือสกุลอะไรก็แล้วแต่ก็คือจะมีทองคำเป็น reserve หรือต่อภาวะสงครามที่ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีในอนาคตซึ่งตอนนี้จริงๆบางคนก็บอกว่าสงครามโลกมันเริ่มแล้วนะครับฉะนั้นก็มีที่จัดเก็บที่ดีที่ปลอดภัยแล้วก็อาจจะ สามารถ ค้ำประกันได้โดยรัฐบาลจีนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆครับ
ค่ะ แล้วโอกาสในการที่จะซื้อทองเพิ่มในคลังสำรองของจีนนะคะ คุณหมอและในวงการ ประเมินว่าจะมีอีกมากน้อยแค่ไหนคะ คือถ้าดูจากตัวเลขของเขาก็มีอยู่ระดับ 2,000 ตันนะคะ ซึ่งมันก็ดูห่างจาก อเมริกาที่มีมากที่สุดในโลกที่ตัวเลขระดับประมาณมากกว่า 8,000 ตัน
คือตัวเลข 2,000 ตันเนี่ยผมเองในส่วนตัวผมเชื่อว่ามันน้อยเกินไปหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับ GDP เนี่ย ผมคิดว่าตอนนั้นเคยคำนวณอยู่ที่ประมาณ1หรือ 2% เองไม่ได้เยอะนะฮะ น้อยมากนะฮะดังนั้นถ้าเทียบกับประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่ตอนนี้เก็บทองประมาณตั้งแต่7ถึง20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหจีนยัง มีสเปซให้ซื้อทองให้อีก เป็นหมื่นตันนะไม่ใช่นิดๆ นะครับฉะนั้นก็เลยไม่รู้จริงๆว่าตัวเลขนี้จริงแค่ไหนแต่เท่าที่เขา report เขาก็เป็นอันดับ5 2,300 ตัน 2,400 ตัน นะครับอเมริกาที่ report มาก็ไม่ยอมให้ตรวจ ซึ่งทุกคนก็บอกว่าไม่ตรวจก็แสดงว่าไม่มี นะฮะแล้วก็ไม่ยอมให้เบิกคืนด้วยก็ไม่รู้จะว่าไง
ดังนั้นคือโอกาสที่จีนจะซื้อทองเพิ่มเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะ
โอ้เป็นอยู่แล้วแล้วทุกวันนี้เขาก็ซื้อเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า demand ซื้อในตลาดเนี่ย มันมาจากกองทุนและมาจากธนาคารกลาง ซึ่งแน่นอนบางทีกองทุนก็เป็นผู้ซื้อ โดยไม่ใช่ธนาคารกลางแต่เป็นคำสั่งมาจากธนาคารกลางถ้าอย่างนี้มันก็ไม่รู้ละ ใช่ไหมมันอยู่ที่ธนาคารอยู่ที่กองทุน แต่เบิกมาเมื่อไหร่ก็จะเป็นของธนาคารกลาง นะฮะดังนั้นเขาอาจจะฝากอยู่ที่ SPDR ไว้ส่วนหนึ่งอะไรก็ได้แต่ว่า ด้วยความเป็นจีนผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องเอาเข้าเขาประเทศเขาแล้วก็ไป จะมา report เมื่อไหร่ก็ว่ากันแต่ว่าโดย action เนี่ยทุกวันนี้เขาซื้อเพิ่มมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าปีนี้ก็ดูแล้วเหมือนซื้อน้อยกว่าปีที่แล้วการขึ้นของทองคำที่เราเห็นณปัจจุบันเนี่ย มันขึ้นมาจากกองทุน SPDR ซึ่ง ถามว่าเยอะไหมก็ถามผมว่าไม่ใช่สาเหตุการขึ้น เพราะว่าอะไร SPDR เมื่อวานก็ซื้อนะครับ6ตัน นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่า6ตันเนี่ยมันดันราคาได้ขนาดนี้ไหมวันก่อนซื้ออีก10ตันแล้วก็มีขาย2ตัน ตอนนี้ปีนี้ SPDR Net Buy มาแล้ว100กว่าตันไม่ได้เยอะไม่ได้เป็นพันตัน100กว่ารู้สึกจะ140 130ตันราวๆเนี่ยเป็น Net Buy and Sell นะเป็น Net Buy ถามว่าตอนนั้นซื้อมา100กว่าตันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะสำหรับตลาดโลกนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอ buy แล้ว sell เนี่ยราคามันไม่ตก พอมันไม่ตกแล้วคุณมา buy ใหม่เนี่ยนะครับก็คือราคาสูงกว่าเดิมมันก็เลยเป็นตัวผลักดันให้ราคายังขึ้นอยู่ไม่หยุด ดังนั้นพูดถึงในเชิง demand ก็ต้องบอกว่าการดันราคาตอนนี้มาจากกองทุนกับ ETF Fund ไม่ใช่มาจากธนาคารกลางครับ
ค่ะ ส่วนทิศทางการไปต่อของราคาทองนะคะ มีหลายสมมติฐานนะคะ เฮาส์ใหญ่ของโลกพูดกันถึงหลัก 4,000 5,000 นะคะ ซึ่งนาทีนี้เนี่ย 4,000 ไม่ไกลแล้วนะคะ คือถ้าจากปัจจุบันก็ต้องบอกว่าอยู่แค่ปากซอยเท่านั้นนะคะ เพียงแต่ว่า คุณหมอมองว่าโอกาสในการที่จะถอยลงมานะคะ ปรับฐานแรงๆนะคะ ให้ได้ย่อเข้ามาซื้อเนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้อยู่หรือเปล่าคะ อะไรคือความเสี่ยงที่จะทำให้ทองคำปรับฐานคะคุณหมอ
ปรับฐานแรงๆเนี่ยเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ถ้าปรับแบบตกแล้วไม่กลับมาขึ้นทำไฮเนี่ย ผมคิดว่าในช่วง เอาเป็นว่าในเดือนนี้ยังไม่น่าจะเกิด แต่ถ้าเป็นการปรับฐาน เป็นลักษณะการปรับฐานทำกำไรทางด้านเทคนิคเนี่ย ผมเชื่อว่า มันน่าจะเกิดขึ้นภายใน7วัน นะฮะน่าจะเกิดขึ้นภายใน7วันเพราะว่า ราคามันเหวี่ยงขึ้นมาเร็วไป แล้วก็ทางเทคนิคก็เกิดสภาวะ overbought แต่การปรับฐานอย่างที่ผมพูดเนี่ยในเชิงเทคนิคเราก็จะใช้ หลักทาง Fibonacci Retracement นะครับซึ่งเราก็จะรับกันที่บริเวณ 61.8% ซึ่ง 61.8% ณ ขณะนี้พอดียังไม่ได้ลากเลยลากตามไม่ทันเพราะมันขึ้นเร็วนะครับไม่ทราบทีมงานเอากราฟมาให้ด้วยหรือเปล่าผมเห็นเช้าๆเขาเตรียมอยู่เหมือนกันนะครับลองดูก็ได้ โดยภาพรวมของการปรับฐานแบบเทคนิคที่ไม่ใช่ฟองสบู่นะครับ มันก็จะตกได้ประมาณไม่เกิน1ใน3หรือ1ใน4เท่านั้นเอง นะครับมันก็จะเป็นลักษณะการปรับฐานทั่วไปนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเขาทำมาให้แล้วเห็นว่าราคาขึ้นมาแล้ว 46.5 นะครับดังนั้นถ้าปรับฐานเนี่ยถ้านักเทคนิคเป็นเนี่ยก็ น่าจะมีโอกาสปรับได้สัก1ใน3อะครับสูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่ลงมาได้สักเกือบ100เหรียญอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าฟองสบู่นะครับคือปรับฐานแล้วหยุด คือเพราะตอนนี้ขึ้นมาเกือบจะ300แล้ว250-60แล้วดังนั้นจะปรับลงมาสัก70อย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ซึ่งอันเนี้ย ผมเชื่อว่าจะเห็นภายใน7วัน นะครับและตรงนั้นแหละเป็นจังหวะเข้าที่ดี เป็นจังหวะเข้านะไม่ใช่จังหวะซื้อดังนั้นตอนนี้เป็นจังหวะขาย ดังนั้น การที่จะบริหารจัดการพอร์ตณขณะนี้ ผมถือว่ามีความสำคัญมากครับ
Follow the money.